ไขควงกระแทกหรือ Impact Driver ของ Xcort เป็น brushless ใช้งานได้ทนทานแล้วก็ตัดปัญหายุ่งยากที่ต้องมาเปลี่ยนถ่านกันบ่อยๆ 2,200 รอบนะฮะ low ส่วน High มี 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ Max Torque เนี่ยได้ถึง 160 นิวตันเมตร ซึ่งเหลือเฟือต่อการขันน็อตยิงหลังคา metal sheet ใช้ไฟ 21 โวลต์ แกะกล่องออกมามีเจ้าตัวเครื่อง มีคู่มือใบรับประกันชื่อที่อยู่บริษัทเงื่อนไขในการรับประกันต่างๆ มีหมายเลข Serial Number ซึ่งจะต้องตรงกับตัวที่อยู่ตรงตูดมันตรงนี้ เวลาจะส่งใบรับประกัน มีได้ 2 ทางก็คือสแกน QR code ตรงนี้ใน Line Official กรอกข้อมูลต่างๆ เข้าไปว่าซื้อเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ ตัวเลขอะไรเขาจะมีบอกอยู่ส่วนที่ 2 ก็คือกรอกชื่อที่อยู่นี้ถ่ายรูป แล้วก็ส่งมาใน Line Official ก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดซื้อช่องทางไหนก็ส่งมาในช่องทางนั้นก็ได้ อันนี้คือตะขอเกี่ยวไว้เกี่ยวตรงนี้ฮะ สามารถเอาไว้เกี่ยวกับขัดทำงานได้นะครับ อันที่ 2 แท่นชาร์จ Output 21 โวลต์ 2.4 1 ชั่วโมง Quick Charge ชาร์จได้เร็วหน่อย ก็จะมีไฟบอกสถานะสีเขียวสีแดง ถ้าเกิดอุณหภูมิของแบตเตอรี่สูงเนี่ยมันจะไม่ยอมชาร์จให้ ระบบมันจะตัดการทำงาน เป็นระบบ safety นะฮะ ก็จะมีคู่มือบอกอยู่ในนี้นะครับว่ากี่องศาอะไรยังไง แล้วก็จะมีแบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออน 2 แอมป์ อันนี้เป็นไฟบอกสถานะแบตเตอรี่ ถ้าไฟขึ้นครบ 3 ดวงอย่างนี้ แดงเขียวเขียว แปลว่าแบตเตอรี่เต็ม แต่ถ้ามันขึ้นไม่ครบ แดงกับเขียวงี้แปลว่าแบตเตอรี่อยู่ประมาณ 60%ถ้าเขียวดับไปเหลือแดงอย่างเดียว เขาบอกว่าให้เตรียมตัวชาร์จได้เลยเหลือประมาณ 10กว่าเปอร์เซ็นต์ 20%มันมี option อะไรบ้างใช้งานยังไง Impact Driver เป็นอย่างนี้ มันปรับ torque ได้ 2 ระดับก็คือ High Speed กับ Low Speed อันนี้เป็น Low Speed อยู่ กดอีกทีเสียงไหมฮะ เสียงต่างกันเลย อันนี้เป็น High Speed นะครับ ก็เปลี่ยนที่ปุ่มนี้ อันนี้คือไฟ LED ทำงานได้สะดวก ปุ่มนี้คือปุ่มเดินหน้าถอยหลังนะครับ เจ้าตัวนี้ใช้งานกับพวกไหนชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าไขควงกระแทกหรือ Impact Driver เป็นการขันแบบกระแทกเข้าไป ใช้งานกับอะไร 1 ยิงฝ้า ยิงเพดาน ยิงแผ่นเมทัลชีตยิงแผ่นหลังคากระเบื้อง ไม้อัด เชอร่าบอร์ดอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ หรือเป็นวีว่าบอร์ดก็ยิงได้โดยการใส่หัวพวกนี้เข้าไป ใช้งานกับเมทัลชีตก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ เบอร์ 8 เบอร์ 10 แบบมีแม่เหล็กหรือไม่มีแม่เหล็ก สกรูเป็นไขควงแฉกก็ซื้อพวกนี้ไปอย่างเดียว แล้วแต่ขนาดเขามีขายในโฮมโปรในร้านฮาร์ดแวร์มีขายหมดนะครับ วิธีถอดใส่ก็ไม่ยาก ดึงหัวนี่ขึ้น ดึงออกได้เลย วิธีใส่ก็ดึงหัวขึ้นเหมือนกัน ใส่ปุ๊บฮะล็อกแล้ว ใส่ปุ๊บ ยิงหลังคาโครงเหล็ก ยิงหลังคาเมทัลชีตได้เลยนะครับ ส่วนยิงสกรูไขควงแฉกก็เจ้าตัวนี้ก็ถอดใส่ง่ายๆกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตู้โชว์นะฮะขนาด5คูณ2.8 เมตร ก็ง่ายๆ เรามีเครื่องมือดีแล้วก็มันก็ไปได้ เครื่องมือให้ถูกต้องมันก็ใช้งานง่ายก็ทำงานเองได้ อันนี้ทำกันเองนะครับ ช่างเถอะทั้งนั้นเอาเซลล์ทำ มีเครื่องมือดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับการขันสกรูนี่เข้าไปเนี่ยเป็นฝีมือของเจ้า Impact Driver ทั้ง2ตัวนี้ 11 โวลต์ อันนี้เป็น 12 โวลต์ ใช้งานสะดวกทั้งคู่ครับ แล้วแต่จะเลือกใช้เลยเราใช้อะไรบ้างในตัวนี้เจียได้ใช้ตู้เชื่อมนี่เด็ดมาก สบายบ่าเชื่อมได้เลยนะครับทำงานกันเองของคนสบาย ไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะฮะแต่ก็สวย เปิดปิดสะดวก